สวัสดีค่ะวันนี้น้องละมุนจะมาเดี๋ยวก่อน
อะไร
เดี๋ยวเรามารอแม่เหมือนกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าอย่ารีวิวนะคะต้องรอแม่แหม่มก่อนเพราะว่ายังไม่ได้โชว์อะไรเลย เดี๋ยวมารอกัน แม่ ทำอะไรอยู่
วันนี้นะคะก่อนนอน
ก็ต้องกินรีเซิร์ฟ นี่กัน
กินวิตามินก่อน อย่าเพิ่ง
กินนี่ก่อน
กินวิตามินแล้วก็
สมมติเท สมมติ แล้วมาดื่มกันเลย
นี่นะคะน้องละมุนจะกินก่อนนอน
หมดแล้ว
ทุกวันนี่ อุ้ยมันแน่นนะลูก
มันแน่นหนูจะกินนั่นใส่นี่ก่อน
อันนี้มัน เป็นวุ้นเราจะต้องใส่ช้อน
บีบ
เดี๋ยวเสื้อเปื้อนนะลูก
อร่อยบีบอ่ะหนูจะกินอันนี้ก่อน มันไหลอ่ะ
สวัสดีค่ะ
เมื่อกี้หนูเปิดเองได้ค่ะ เพราะว่ามันไม่แน่น
เดี๋ยวนี้นะคะมีวิตามินซีมีวิตามินดี สำหรับน้องละมุนจะได้แก้มแดงอย่างนี้นะ
แก้มแดงเหมือนเด็ก
เดี๋ยวมันหกแตก
แก้มแดง
นั่นแหละโอเคแล้วก็ตามด้วยรีเซิร์ฟ
แม่ แก้มแดงแหละ
แก้มแดงละอย่า กินให้หมดลูก
เขาเขียนว่าอะไรเนี่ย
รีเซิร์ฟค่ะ
ตรงนี้อะไรต่อ
ให้กิน2ซองต่อวัน
ต่อวันอีกรอบนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
วันละ 2ซอง กินได้ไหมแม่ป้อนไหม
ไม่ได้
ระวังเสื้อเปื้อน สวัสดีค่ะ น้องละมุนกำลังจะเข้านอนแล้ว
เดี๋ยวมาโชว์กันอีกรอบเหมือนกันนะคะ
โชว์อะไรอ่ะ
ขันอย่าง
ก็กินสิแม่ไม่ปิดแล้วก็ไลฟ์ไปเลย
จู จูปะปะปะ
ต้องสวยด้วยเหรอ
ค่ะ
โอ้โห <laughs> ไม่ต้องแล้วพ่อ เดี๋ยวฟังพอโตขึ้นเดี๋ยวไปเจาะหูใส่ตุ้มหูเนาะ
พรุ่งนี้
โอ้ย จะเป็นหักสวยหักงาม
หนูจะเอาแบบเลดี้บานฉ่ำ
เมลี่บานฉ่ำนั่นแหละ มีเห็นหูด้วยซ่า
กับพี่ท็อป
กินซะกินซะ
จะเอาตุ๊กหูพี่ท็อป
จ้ากินเดี๋ยวเรื่องมากมามี่จะไปนอนแล้วเร็วๆ
เดี๋ยวหนูมาโชว์ที่นอนน้องละมุนกันนะคะ พอติ๊ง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  อร่อยย่ะ ไม่กินหนูโดดแน่นๆมันก็ไปเหมือนน้ำ
นั่นแหละนั่นแหละมามี่บอกกินดีๆอย่าเล่น มันออกไหม
ใครอ่ะ
ป้าละมุนไง ป้าละมุนไงสวัสดีค่ะก่อน
ป้าใครอ่ะ
ป้าละมุนไงไม่รู้จักเหรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
เอากันยังว่าซื้อละมุนโอ้ยเนาะ ว่าเอายุยกยกยังถามอยู่ สวัสดีหรือยัง
สวัสดีค่ะ
เออ มันกินไม่หมดสักทีแม่ป้อนไหม
เดี๋ยวหนูบีบใส่ ช้อนเอง เดี๋ยวหนูก็เลย ถือนี่ตรงนี้
ไหนไหนถืออย่างนี้ค่ะถือ เดี๋ยวสิอย่าพึ่งค่ะ
หนูทำเอง
มันไม่ออกเลยสักนิดเดียว เดี๋ยว
กินน้ำด้วย อันนี้เป็นน้ำของผลไม้
สวัสดีค่ะ
กินน้ำกัน
คิดถึงเหมือนกันค่ะ บอกสิคิดถึงป้ามุนเหมือนกัน
ป้ามุน
ป้ามุนก็ซื้อเสื้อมาให้หนูจากเมืองไทยไงชุดสวยสวย อยู่ในตู้ไง จำไม่ได้อะป้ามุนป้าไก่ไง จำได้ไหมลูก เอากินจะได้นอน พรุ่งนี้ต้องไปโรงเรียนไปอังคารแล้วก็พุธอีก2 วันนะคะแล้วก็ปิดนะ
แล้วป้าต้อยก็ต้องมารับ ละมุนแล้วป้าต้อยก็ต้องดูแลละมุนด้วย
เพราะมัมมี่จะไปหาหมอ
ก็ต้องดูกัน ก้มต่ำก่อน
อ่ะอาจจะเดี๋ยวมันจะหกดื่มให้หมดก่อน
บุดบุดบุด
อ่ะแล้วล่ะนี่เลนหลาย
เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบกันนะคะ ตอนนี้เราน้องละมุนต้องดูอีกรอบกันเผื่อจะกินรีเซิร์ฟเสร็จแล้วไปดูอีกรอบกันนะคะ เนาะไปดูอีกรอบกัน
อย่าพึ่งค่ะอย่าพึ่งปล่อยปล่อยปล่อย มีเขามาดูอยู่น่ะเขาเข้ามาดูอยู่น่ะจะไปไหนป้าอ้อมก็มาดูเห็นไหมสวัสดีค่ะหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องปิดค่ะเดี๋ยวก่อนนะคะ
เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบ
อย่าเพิ่งดูกินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยปิด ป้าเข้ามาดูหนูอยู่เห็นไหม
ค่ะ เดี๋ยวถ้าหนูกินอันนี้เสร็จแล้วอ่ะหนูจะไป กดอีก ถ้าหนูกินอันนี้เสร็จแล้วหนูจะไปรีวิวอีก
รีวิวอะไร
รีวิว ที่บ้านของเราว่ามันจะสวยขนาดไหน
โอ้ย บ้านแต่ของงามหลายติ
ค่ะ
สวยเลยสวยเลยเหรอบ้านเธออะละมุน นายไม่ไปทำอย่างนั้นสิคะ ท่านเรื่องน่ะ
หนูต้องกินน้ำจากนี่ก่อนค่ะ หนูเข้าไปเตียงแล้วนะ
อย่าเพิ่งกินให้มันหมดก่อนเนี่ย อ่ะ <laughs> มาไม่ต้มน้ำไว้อยู่เดี๋ยวแม่จะ นั่นไงแม่บอกแล้วว่า ให้ดื่มอย่าเล่น พูดเก่งจังพูดเก่งพูดเก่งพูดเก่งจนบางทีจนแบบ บอกเก่งจนเจ็บหูแสบหูเบิด ดื่มไปเลยมันจะได้ไม่หก ก็แม่บอกเวลากินยาน่ะต้องรีบรีบดื่มไปเลย ล้างซ้ำลูก รีบดื่มคือดื่มแล้วไม่ต้องเล่นขณะที่เราดื่มเราจะต้องไม่ต้องเล่น เดี๋ยวมันจะสำลักได้ แล้วก็ให้ช้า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 ๆหมายถึง อย่าอึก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 แล้วก็อย่าลีลา นี่อย่างเนี่ยคือติดหูดังแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวมาดูกันอีกรอบกันนะคะน้องละมุน
สำหรับ
วันนี้น้องละมุนกับแม่แหม่มขอลาไปก่อนแล้วมาดูกันอีกรอบกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มาดูกันอีกรอบกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดูกันอีกรอบ
ค่ะ โอเค